คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ชมที่มีภาระทางการเงิน อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรเอาแบบอย่างเลยนะ ถือว่าเตือนแล้วนะ ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดความบันเทิง อย่าลืมนะ
เดี๋ยวนะ ซื้ออะไรยังไง อ๋อ พี่แอลยังอยู่ เกมนี้หนูเคยดู เออพี่เหมยเล่นนะคะ เหมือนมันจะต้องคอยซื้อต่ออยู่เรื่อยๆเนาะ ว่ามันจะสวยไหม หนูซื้อสักสี่ร้อยห้าสิบก่อนแล้วกัน เจ็ดหมุน ทำ โอ้โห บาทเดียว ทำความเข้าใจก่อน มันต้องดูยังไง อ๋อ มันจะเก็บไฟล์ตรงนี้เหรอ เดี๋ยวนะ อ่าฮะ อู้ อ่า โบนัสลงคือบวกรอบ ไปฟังฝรั่งหนึ่งเพลง อะไรนะคะพี่ ฟังใครนะ อ๋อ เพลงฝรั่ง คลิกเพื่อดำเนินการต่อ ซื้อต่อไหม อ่ะ ลองซื้ออีกสามร้อย อุ๊ย อุ๊ย อะไรอ่ะ อ่าฮะ อ๋อ โอเค เออ คุ้มไหมนี่ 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 ถ้าซื้อต่อ อ่ะ ลองดูซื้อต่อไปเรื่อยๆ อ่า โอ้โห วู้ อุ้ยแบบนี้ควรซื้อต่อไหมเนี่ย พี่หาแบบแบบนี้ควรหนูควรไปต่อไหมเนี่ย พี่แบบนี้คุณหนูหนูยังยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยเซียนเกมนี้ พี่น็อตยังอยู่ไหมนี่ พี่น็อตว่าไงคะควรไปต่อไหมลูกหมูว่าไงคะเกมนี้ ไปต่อได้ไหม ตอนนี้ติดเหล้าดีกว่า ติดรีเจนซี่ อ๋อ ติดรีเจนซี่อยู่หรอ ดีเลยค่ะพี่นะคะ กินนิ่มๆ ดันดัน คือ อ๋อ ไปไปต่อใช่ไหมคะ ซื้อต่อนะหกร้อยเนาะ หนูมีโอกาสที่จะไม่ได้เงินตรงนี้ไหมอ่ะ หนูถามก่อนถ้าเกิดว่าหนูซื้อหนูยังไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งเนาะ ถ้าสมมติว่าหนูซื้อต่อหนูมีโอกาส มีโอกาสไม่ได้เงิน สามพันเก้าร้อย ตรงนี้ไหมสวัสดีค่ะพี่คนลึกลับนะ ผมชอบกินแชมเปญอืมเดี๋ยวนะอันนี้อันนี้ซื้อต่อได้ไหมอ่ะ สวัสดีค่ะพี่วันชัยนะคะพี่พี่ค่ะหนูไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งเกมนี้ ช่วยช่วยสอนหนูหน่อยได้ไหมอ่ะ หนูซื้อไปทั้งหมดรอบแรกสี่ร้อยห้าสิบรอบสอง สองร้อยรอบสาม สามร้อย รอบสี่ สามร้อยรอบห้า สี่ร้อย แปดร้อยห้าสิบ บวกหกร้อยคุ้มแล้วนะ อ้าวเขาไม่มีใครตอบหนูเลยอ่ะอันนี้หนูควรไปต่อไหมเนี่ย เสี่ยงดูแล้วกัน อุ้ย ไม่นะ อือหือ เออ โอ้โห อ๋อมันจะเหลี่ยมเราแบบนี้โอ้โหหนูเลิกเล่นละ หนูว่าหนูเลิกเล่นละ หนูเลิกเล่นได้ละลิลิควรเลิกเล่นได้แล้วอะ แต่ลายมันสวยมากอะ ลีไปพีพีได้อะโอเคไม่เล่นแล้วได้กำไรแล้วเกมนี้ <laughs> โอ้โห โอ้โหสวยมาก นั่งงงอยู่คนเดียวไม่มีใครตอบหนูเลยจ่ายแล้วต้องหนีเลยเกมเนี้ยได้เลยค่ะพี่วันชัยงั้นเดี๋ยวเราไปพีพีกันเนาะนะคะ